ย้อนหลังให้ ทุกคนค่ะ แล้วใครอยากได้คำตอบอะไรวันจะไปย้อนทำเป็นคลิปให้ความรู้เพิ่มเติมทีหลังให้ เอาทีนี้มาถึงเรื่องนี้ ปกคลิปไปแล้วนะคะป้าอ้อย พอจะได้แนวทางการทำ Vlog ไปแล้วนะคะ ว่าทำ Vlog แบบไหนป้าอ้อยต้องเริ่มตั้งแต่การไปตลาดเลยค่ะ ถ้ามีคนถ่ายคลิปเห็นข้างหลังป้าอ้อยได้ว่าป้าอ้อยไปเดินตลาดสดยังไงเลือกซื้อยังไง เวลาเลือกซื้อชะอม หน่อไม้ปลากระพงทำยังไง ถ้าได้คลิปมานะคะ มันจะสวยมากๆเลยค่ะอ้อก่อนที่เราจะไปดูกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เดี๋ยวไปดูหอยป้าสุก่อน วันเห็นคลิปป้าสุแล้ว แต่ว่าวันยังไม่ได้ดูเลยนะคะ พิมพ์คำว่าหอยป้าสุจะเจอไหม ไปดูก่อนป้าสุบอกว่าป้าสุกลับมาทำแบบ Vlog อีกแล้วนะคะ คลิปป้าสุเขา ตัดต่อดีค่ะ หลังๆเอฟเฟกต์เลอะเลือนค่ะป้าสุเละเละเทะเละเทะ เดี๋ยวจะบอกว่าคลิปไหนเอฟเฟกต์เละเทะนะคะ ไปดูกันค่ะ อย่าลืมเข้าไปเช็คในลิขสิทธิ์ด้วยนะป้าสุถ้าเจอ วันละเมิดลิขสิทธิ์ก็ กดออกให้แน่เด้อ ไลฟ์สดแบบนี้เราไม่สามารถเปิดคลิปเพื่อนได้นะคะ เราจะถูกแจ้งค่ะว่า เราละเมิดลิขสิทธิ์เพื่อนนะคะ สวัสดีค่ะป้านิด เอ่อเจ้าของช่องจะต้องกด กดแบบรับทราบให้นะคะ ไม่ได้กดรายงาน ต้องไปกดออกจากลิขสิทธิ์เนี่ยค่ะ ดูค่ะ แกทำยังไงคลิปนี้ แก แกจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนู้น แล้วแกก็ ตั้งวิ่งมาตั้งกล้องค่ะ แกจะเหนื่อยนิดนึงค่ะ ดูดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ Vlog ของป้าสุ นี่ ดีไม่เหยียบกล้องเจ้าของ ทุกคนลองดูค่ะ มันจะได้อารมณ์ แล้วคนดูวันไม่แน่ใจนะคะ มันเป็นพฤติกรรม customer behavior นะคะ ภาษาทางการตลาด เราเรียกว่า customer behavior พฤติกรรม ของผู้บริโภค พฤติกรรมของคนดู เขาชอบดูอะไรที่เหมือนเขาได้ไปเอง ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ต้องเห็นล้อมอเตอร์ไซค์หมุนๆ ถ้าปั่นจักรยานไปก็ต้องเห็นจักรยาน คลิป Vlog อีกอย่างหนึ่งที่คนนิยมทำตอนนี้นะคะ ก็คือการใช้เอฟเฟกต์เปิดประตูบ้านนะคะ อันนั้นเป็นแนวของ Vlog นะคะ เราซื้อของมาแล้วแต่เราอะลืมทำฉากไปซื้อของมา มีเอฟเฟกต์เปิดประตูบ้านออกมานะคะ เปิดประตูให้เห็นคลิปเรา ขับรถไปให้เห็นเป็นหน้าต่างรถนะคะ ว่าเห็นเขาเริ่มนิยมใช้กัน ส่วนใหญ่แล้วมันจะมาจากเกาหลีญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นผู้ใช้ก่อน มันจะเป็นเอฟเฟกต์ประตูรถเหมือนรถวิ่งอยู่ตลอดเวลา แล้วเราถ่ายภาพ เราถ่ายภาพอ่าอยู่บนรถเหมือนกัน หรือเรากำลังเดินเหมือนกัน แต่เราหันหน้ากล้องออกแบบนี้ ออกด้านข้างของเราไม่ได้ออกด้านหน้าแบบนี้นะคะ ออกด้านข้างแล้วเอฟเฟกต์เป็นประตูรถค่ะ แล้วเอฟมันก็เหมือนรถวิ่งไปแล้วเหมือนคนดูน่ะ เอ้าเร็วจังเลยน้องอุ้ม เหมือนกับคนดูได้เห็นว่าเขานั่งในรถไปกับเรานะคะ นี่คือคลิปแบบ Vlog เราเรียกว่าเป็นการตัดต่อคลิปและการตั้งมุมกล้อง ที่เพิ่มฉากเข้าไปให้ผู้ชมมีส่วนร่วม คลิป Vlog จะต้องเห็นตั้งแต่ต้นจนจบ เราอยากให้เริ่มต้นตอนไหน อยากให้จบตอนไหน เอ่อ จะเห็นเปิดคลิปแรกเลยใช่ไหม มันเป็นคลิปแรกเลยเหรอป้าสุที่ป้าสุทำ Vlog เยอะๆ วิ่งแทบไม่ทันพายุเข้า <laughs> เนาะ อุ้ม Vlog เยอะดี Vlog เยอะดี ใช่ คลิปนั้นน่ะเยอะมาก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไม่จบนะคะ แล้ววันดูนาฬิกาละ จะสามชั่วโมงละ สามไป สามไปหรือยัง สามหกสิบแปด สามชั่วโมงไปละ เดี๋ยววันต้องรีบจบนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อพรุ่งนี้ได้นะคะ แต่วันจะรีบสรุปให้ฟังว่าการทำช่อง YouTube ตามแนวทางการตลาด โอ้ย ยังไปไม่ถึงตรงนี้ ตรงนี้สำคัญมากๆเลย วันอยากให้ทุกคนดู